สวัสดีค่ะสำหรับคำทำนายใน 7 วันนี้นะคะ ในเรื่องของ การเงินการลงทุนนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีการวางแผนนะคะ อยากจะลงทุนในช่วงนี้นะคะ เราอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ระวังไว้นิดนึงนะ เพราะว่าผลตอบแทนที่ได้มา มันอาจจะน้อยกว่าที่เราคิด และบางคนนะคะ อาจจะถึงขั้นขาดทุนหรือว่าสูญเสียเงินทุนตรงนั้นไปได้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะเชื่อในเซนส์ของตัวเองเอาไว้นะคะว่าถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อถือนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำนะ ก็ขอให้เชื่อในสิ่งที่ จิตภายในหรือว่าสัญชาตญาณของตัวเองเนี่ยได้บอกนะคะ อย่าไปฝืนทำนะ ซึ่งคำทำนายตรงนี้นะคะ จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์นั่นเองค่ะ และเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์นั่นเองค่ะ ซึ่งการนับวันเกิดตรงนี้นะคะ เราจะนับตามแบบไทยนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คำทำนายตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนไกด์ไลน์หรือว่าเป็นคำแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดทั้ง3วันนี้ที่มีความคิดที่อยากจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้นิดหนึ่งนั่นเองค่ะ